สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องราวตำนานและความเชื่อนะครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับและนี่คือรายการไขปมผ่านเลนส์ครับคุณผู้ชมเราเจอกันเป็นประจำนะฮะในทุกวันเสาร์ทางช่อง Police TV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมไปไขปมเรื่องราวคดีความที่เกิดขึ้นนะฮะเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณปี 1998 ถึง 1999 นะครับคดีนี้มีชื่อว่าจาเว็ด อิคบาลนะฮะหรือว่านักฆ่าเด็ก 100 ศพซึ่งแน่นอนครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันก่อนเลยครับ คุณผู้ชมครับในปี 1999 ที่เกิดขึ้นนะฮะนี่คือคดีความที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นที่น่าอับอายที่สุดในประเทศปากีสถานนะครับหลังจากที่ฆาตกรนะฮะที่ชื่อว่าจาเว็ด อิคบาลนะครับหรือว่าได้ฉายาว่านักฆ่าเด็ก 100 ศพได้มีการก่อการฆาตกรรมนะฮะเด็กถึง 100 คนที่เป็นเด็กชายเร่ร่อนนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนะฮะแต่เขาเนี่ยมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รวมไปถึงสำนักข่าวต่างๆนะครับจนเป็นข่าวใหญ่โตและที่แน่นอนไปกว่านั้นนะฮะเขาได้มีการข่มขืนก่อนที่จะฆ่าเด็กถึง 100 ศพโดยการที่ชำแหละเด็กเป็นชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็นำไปแช่ในน้ำกรดนะครับเพื่อที่จะทำลายหรือว่าอำพรางหลักฐานนั่นเองคุณผู้ชมครับในเบรกแรกนี้เราจะเล่าเรื่องราวของจาเว็ด อิคบาลให้ครบจบภายใน 5 นาทีนะฮะซึ่งใครที่อยากจะฟังสรุปรวบรวมนะฮะภายใน 5 นาที สามารถติดตามได้จากเบรก1เลยส่วนใครที่อยากติดตามตลอดทั้งรายการนะครับรวมไปถึงที่มาของจาเว็ด อิคบาลว่าเขาคือใครและเป็นใครนะฮะจึงมาก่อคดีความตรงนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมติดตามในช่วงรายการไขปมผ่านเลนส์ยาวๆไปเลยครับ
นี่คือคดีฆาตกรรมนะครับต่อเนื่องที่สร้างความเสื่อมเสียของประเทศปากีสถานที่เกิดขึ้นรุนแรงที่สุดและเป็นที่พูดถึงมากที่สุดจนต้องเอามาสร้างเป็นหนังนะครับโดยในปี 1999 เนี่ยคุณผู้ชมครับแคว้นปัญจาบปากีสถานมีชายรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าชายผู้นี้เนี่ยมีผมขาวนะครับประปรายปนอยู่บน ผมสีดำนะฮะซึ่งแน่นอนเขาคนนี้มีชื่อว่าจาเว็ด อิคบาลนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าอิคบอลเนาะซึ่งเป็นชาวปากีสถานอาชีพรับจ้างทั่วไปครับฐานะเนี่ยก็ค่อนข้างยากจนประวัติก็ไม่มีอะไรดีเด่นมากนักนะครับ แต่ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขานั้นถูกตัดสินโทษอยู่แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่นะฮะจับกุมรวมไปถึงถูกผู้พิพากษานะครับกำลังเตรียมที่จะพิพากษาเขาในแฟ้มของคดีเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่สื่อมวลชนนะครับขอ ผู้พิพากษา เปิดแฟ้มคดีเพื่อที่จะติดตามคดีความของนายจาเว็ด อิคบาลคนนี้นะครับโอ้โหทุกคนในศาลเนี่ยต่างตกตะลึงนะฮะเพราะว่าแฟ้มนั้นเต็มไปด้วยรูปเปลือยของเด็กนับไม่ถ้วน ผมสีดำของเด็กๆปกลงมาที่หน้าผากแล้วก็ดวงตาที่ลึกกลวงนะครับจ้องมองไปยังชายที่อยู่หลังกล้องซึ่งต่างคนต่างไม่รู้จักกันนะครับนี่คือคำบรรยายที่ถูกเขียนเอาไว้ บางคนเนี่ยก็ยิ้มอย่างเอียงอายในขณะที่บางคนนะครับก็มีท่าทีตื่นตระหนกหวาดกลัวเพราะว่าพวกเขานั้นถูกล่อลวงจากถนนในเมืองละฮอร์ที่อยู่ในแคว้นปัญจาบของประเทศปากีสถานนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพเด็กนะฮะที่นายจาเว็ด อิคบอลเนี่ยได้มีการถ่ายภาพเอาไว้ซึ่งทางรายการไขปมผ่านเลนส์ขออนุญาตไม่นำเสนอนะครับแต่ให้คุณผู้ชมเนี่ยนึกภาพตามนะฮะดวงตาสีดำขลับของเด็กๆจ้องมองไปที่นายจาเว็ด อิคบาลเหมือนประมาณว่าเขากำลังจะทำอะไรต่อไปและเขาต้องการจะทำอะไรกับตัวฉันนะ นี่คือแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามของเด็กๆที่อยู่ภายในภาพของแฟ้มกระดาษที่ถูกส่งและถูกเปิดโดยผู้พิพากษาในศาลนั่นเองครับ โดยนายจาเว็ด อิคบาลนะครับใช้เวลาแค่5เดือนเท่านั้น ซึ่งคุณผู้ชมครับ5เดือนนะครับในการก่อคดีของจาเว็ด อิคบาล มีเด็กจำนวนกว่าถึง100คนนะครับ หรือเรียกได้ว่า100ศพ ที่ถูกฆาตกรรมโดยน้ำมือของจาเว็ด อิคบาล และใช้เวลาเพียงแค่5เดือนเท่านั้น ผู้พิพากษาถึงกับอึ้งทึ่งกับผลงานของชายผู้นี้ ต่อให้มีการประหารชีวิตถึง100ครั้งนะครับก็ไม่เพียงพอต่อการลงโทษนายจาเว็ด อิคบาล แล้วก็เพื่อนๆของเขาอีก3คนนะครับกับสิ่งที่เขานั้นได้ทำลงไปกับเหยื่อที่พวกเขาฆ่าไม่เพียงแต่นายจาเว็ด อิคบาลเท่านั้นนะครับจากการรายงานเนี่ยยังมีเพื่อนๆของเขาอีก3คนที่ก่อคดีนี้ขึ้นมาด้วยกันนั่นเอง โดยก่อนที่เหยื่อเนี่ยจะถูกฆ่านะครับพวกเขาจะทำการข่มขืนเด็กๆแล้วก็รัดคอพวกเขาด้วยโซ่จากนั้นก็จะนำร่างนะครับไปแช่ไว้ในถังน้ำกรด เพื่อกัดกร่อนร่างของเหยื่อให้สูญสลายไม่ให้มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลงเหลืออยู่นะครับ แต่สิ่งที่น่าจะ ตำหนิที่สุดในตอนนั้นในปี 1999 นั้นก็น่าจะเป็นตำรวจของปากีสถาน
ตำรวจเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าเด็กเนี่ย ที่หากินตามถนนหรือเรียกว่าเด็กเร่ร่อนตามถนนปากีสถานนะครับได้หายตัวไปเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งจาเวดเนี่ยต้องออกมาสารภาพถึงการก่ออาชญากรรมด้วยตัวเอง ด้วยการเขียนจดหมายถึงทางการก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินทางมายังสถานีตำรวจนะครับเพื่อมอบตัวด้วยตัวของเขาเองโอ้โหคุณผู้ชมคิดภาพ ถ้าสมมุติเขายังไม่มอบตัวเนี่ยผ่านไป5เดือนหรือ5วันหรือ5ปีหรืออาจจะอีก50ปีจะมีเด็กอีกกี่คนนะครับที่จะถูกสังเวยด้วยน้ำมือของจาเว็ด อิคบาล ซึ่งแน่นอนนะฮะหลังจากที่เขานั้นได้มีการเขียนจดหมายและมอบตัวด้วยตนเองปี 2000 ครับผู้พิพากษาของปากีสถานก็ได้ตัดสินประหารชีวิตจาเว็ด อิคบาลอายุในตอนนั้นก็คือ38ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับแต่ที่แปลกก็คือว่าการประหารชีวิตของเขานั้นไม่ใช่การยิงเป้าไม่ใช่การแขวนคอหรือว่าการฉีดยาพิษเหมือนประเทศอื่นๆที่เขาทำกันในปัจจุบันนะครับแต่หากแต่การประหารชีวิตของจาเว็ด อิคบาลในประเทศปากีสถานนั้นคือการรัดคอด้วยโซ่และหั่นร่างของเขาเป็นชิ้นๆจากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำกรดนะครับที่มีส่วนผสมของกรดไฮโดรคลอริกและซัลฟูริกจนร่างของจาเว็ด อิคบาลเนี่ยหายไปหมดสิ้นต่อหน้าญาติของเหยื่อที่เขาได้มีการข่มขืนแล้วก็มีการ ฆาตกรรมนั่นเอง และเหตุใดนะฮะมีการตั้งคำถามว่าการตัดสินประหารแบบนี้จึงเกิดขึ้นในประเทศปากีสถานนั่นก็เพราะว่าประเทศปากีสถานนะครับใช้กฎหมายอิสลามที่ระบุว่าหากฆาตกรฆ่าคนด้วยวิธีใดเมื่อมีการประหารชีวิตนะครับฆาตกรก็จะต้องประหารโดยวิธีเดียวกันกับที่เขาฆ่าเหยื่อของเขาและที่ผ่านมานะครับจาเว็ด อิคบาลก็ฆ่าเหยื่อด้วยวิธีการดังกล่าวและไม่ใช่เพียงคนเดียวแต่เป็น100คนนะครับและที่ผ่านมาจาเว็ด อิคบาลนะฮะยังฆ่าเหยื่อจำนวนมากมายในช่วงปี 1999 ที่เมืองละฮอร์ที่แคว้นปัญจาบของปากีสถานนั่นเองและแน่นอนนะครับว่าเด็กเกือบทั้งหมด100คนนั้นถูกฆาตกรรมโดยการแขวนคอด้วยโซ่และจับแช่น้ำกรดจึงได้มีการตัดสินโทษให้จาเว็ด อิคบาลนะครับถูกรัดคอทั้งหมด100ครั้งและร่างของเขาต้องถูกตัดออกเป็น100ชิ้นและแช่น้ำกรดเหมือนกับเหยื่อที่เขาได้มีการลงมือทำนั่นเองและแน่นอนนะครับว่าใครอยากจะติดตามเรื่องราวทั้งหมดและก็รวมถึงชีวประวัติของจาเว็ด อิคบาลรวมไปถึงเรื่องราวตั้งแต่การก่อคดีครั้งแรกของจาเว็ด อิคบาลจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนเรื่องราวในปี 1999 ที่ประเทศปากีสถานกันครับ
จากประวัติชีวิตคร่าวๆนะครับก็พบว่าจาเว็ด อิคบาลนั้นเป็นชาวเมืองละฮอร์ในแคว้นปัญจาบด้วยแหละของปากีสถานนะครับ โดยเขาเกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมในปี 1955 นะฮะโดยดั้งเดิมเนี่ยพ่อของจาเว็ด อิคบาลนะครับเป็นนักธุรกิจส่วนเขาเป็นลูกคนที่ 6 ของครอบครัวนะครับและเข้าเรียนในวิทยาลัยจบออกมาก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันนะครับมีบ้านหลังใหญ่ที่พ่อของเขาเนี่ยเป็นคนซื้อให้แต่อย่างไรก็ตามนะฮะหากเจาะลึกไปถึงชีวิตในวัยเด็กของจาเวดนั้นก็พบว่าเขาเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีและเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องของกฎหมายและการลงโทษทำให้ญาติๆของเขาเนี่ยไม่อยากจะติดต่อกับเขามากนักนะฮะและที่น่ากลัวก่อนหน้านี้นั้นจาเวดนั้นยังเคยเป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่งเขานั้นมีคดีเกี่ยวกับการทำอนาจารเด็กนะครับมากกว่า1คดีจริงๆแล้วตั้งแต่ปลายปี 1990 นะครับที่มีพ่อของเด็กชายนั้นมายื่นฟ้องตำรวจแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่มีหลักฐานนะฮะที่สามารถจับกุมตัวของจาเว็ด อิคบาลได้นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับยังมีคดีเกี่ยวกับการละเมิดสมาชิกในครอบครัวด้วยซ้ำแต่ว่าในปี 1983 นะครับจาเวดเองในตอนนั้นเนี่ยแต่งงานกับพี่น้องในครอบครัวซึ่งตอนแรกเนี่ยก็สร้างความตกตะลึงแก่ครอบครัวของเขามากนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นครอบครัวพยายามที่จะให้เขานั้นแต่งงานแต่จาเวดนะฮะก็เหมือนหักหน้าครอบครัวนะฮะอยากให้ฉันแต่งนักใช่ไหมฉันไม่แต่งและสุดท้ายครับกลายเป็นว่าคนที่จาเวดเลือกนั้นก็คือญาติหรือลูกพี่ลูกน้องนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถือว่าชีวิตการแต่งงานของจาเวดก็ถือว่าไม่ได้ราบรื่นอยู่แล้วครับเพราะว่า 2-3 เดือนเนี่ยหลังจากคบกันก็เลิกกันนะฮะหลังจากนั้นพ่อของเขาก็เสียชีวิตครับจาเวดเองก็ได้รับมรดกแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่มีสระน้ำหลังบ้านแต่กลายเป็นว่าพอหลังจากที่พ่อของจาเวดเสียชีวิตครับจาเวดมีพฤติกรรมที่น่ากลัวมากครับเขาดูเหมือนแบบเปลี่ยนไปนะฮะพยายามเข้าไปตีสนิทกับกลุ่มเด็กชายแล้วก็นอกเหนือจากธุรกิจของครอบครัวนะครับจาเวดยังเอา เงินเนี่ยมาเปิดร้านวิดีโอเกมแล้วก็ร้านค้าเนี่ยฮะตั้งตู้ปลาหน้าร้านแล้วก็สินค้าในร้านที่ถูกนำมาขายนั้นก็ต่ำกว่ามูลค่าการตลาดนะครับหรือไม่ก็โรงยิมนะฮะทั้งหมดก็ไม่ใช่เพื่ออะไรครับก็ล่อเด็กชายนั่นแหละนะฮะให้มายังร้านของจาเวดเพราะว่าถูกกว่าร้านอื่นๆและยังแถมบางคนถ้าเกิดถูกใจก็คือให้เล่นฟรีด้วยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดถูกใจเนี่ยก็พร้อมโอนนะครับเรียกได้ว่าพร้อมเพย์กันเลยทีเดียวสำหรับนายจาเวดคนนี้ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าจาเวดเนี่ยยังเปิดโรงเรียนปรับอากาศนะครับแต่ว่าก็ปิดกิจการไม่นานโรงเรียนปรับอากาศก็คือโรงเรียนติดแอร์นะฮะในตอนนั้นเนี่ยปี 1900 กว่าคุณผู้ชมมันมีโรงเรียนน้อยมากที่จะติดแอร์นะครับแต่ว่าที่จาเวดปิดไปเพราะว่าไม่มีใครเต็มใจที่จะส่งลูกของตนเองมาเข้าเรียนนะครับเพราะว่ารู้ว่าจาเวดนั้นเป็นคนยังไง แม้ว่าจาเวดนั้นจะเลวร้ายในสายตาชาวบ้านนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะกลบข่าวเลวร้ายนะครับสร้างตัวเองให้ดูดีขึ้นในสายตาคนภายนอกถึงขั้นลงทุนทำนิตยสารรายเดือนนะครับแนวในเรื่องแนวทางการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตแล้วก็อาชญากรรมนะฮะแล้วก็ยังตีพิมพ์ความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แถมยังมีการสัมภาษณ์ตำรวจด้วยตนเองเรียกได้ว่าเอาใจเจ้าหน้าที่สุดๆกันเลยทีเดียวอ่านไปครับถึงช่วงเดือนกันยายนในปี 1998 นะฮะก่อนเกิดเหตุ 1 ปีนะครับจาเวดเนี่ยก่อเรื่องนะฮะเมื่อเขาเนี่ยโดนพนักงานตีที่ศีรษะถึงขั้นสลบซึ่งพนักงานที่ระบุเอาไว้ในที่นี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เดานะฮะว่าน่าจะเป็นผู้ชายนี่แหละซึ่งจาเวดเนี่ยถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยว่าเจ้าหน้าที่มาตีหัวจาเวดทำไมแต่ภายหลังครับเรียกได้ว่าคดีพลิกนะฮะโดยไม่ต้องออกโหนกระแสเลยเพราะว่าเป็นฝ่ายจาเวดเองครับที่เป็นคนลวนลามและถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศด้วยและสุดท้ายนะฮะจาเวดก็ถูกจับกุมนะครับในวันออกจากโรงพยาบาลเนี่ยจาเวดก็ให้ครอบครัวนะครับมาประกันตัวแต่ในตอนนั้นเนี่ยครอบครัวก็ไม่ได้เต็มใจที่จะมาประกันตัวมากเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเงินมันก็เริ่มร่อยหรอนะครับซึ่งทางจาเวดเองเนี่ยก็เลยขายรถแล้วก็ที่ร้ายไปกว่านั้นนะครับทรัพย์สินที่มีอยู่จาเวดก็เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลพอกลับมาที่บ้านนะครับก็ต้องตกใจเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยถูกขายไปจนหมดแล้วและนี่เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของฆาตกรต่อเนื่องที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของปากีสถานจะด้วยเหตุผลใดก็ไม่แน่ใจจะเพราะว่า ครอบครัวตกต่ำครอบครัวไม่แยแส หรือว่าเพราะใช้เงินจนหมดแล้วหรือเพราะว่าอับอายต่อคดีที่ตัวเองได้ทำลงไปหรือเป็นเพราะว่าบาดเจ็บหรือเป็นเพราะว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ อะไรก็แล้วแต่ครับนี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฆาตกรรายนี้ที่ชื่อว่าจาเว็ด อิคบาลหรือนักฆ่าเด็ก100 ศพครับ ในปี 1999 นะครับจาเวดได้ก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายเนี่ยเป็นเด็กข้างถนนนะครับที่แคว้นปัญจาบที่เขาเกิดนี่แหละเพราะว่ามีเด็กจำนวนมากที่ยังเป็นเด็กเร่ร่อนไปตามท้องถนนเนี่ยนะครับซึ่งพวกเขาก็ยังคงยังชีพด้วยการขอทานบ้างบางคนก็ลักเล็กขโมยน้อยนะครับบางคนก็ขายดอกไม้นะฮะในการยัดเยียดขายถ้าพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นเหมือนประมาณบ้านเรานั่นก็คือสี่แยกไฟแดงขายพวงมาลัยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งบางรายเนี่ยก็ถึงกับต้องเอา ร่างกายของตัวเองนะฮะในการแลกเงินนั่นก็คือการให้บริการการนวดเพื่อคลายความปวดเมื่อยให้กับคนแปลกหน้านะครับเพื่อแลกกับเงินไม่กี่รูปีซึ่งแน่นอนนะฮะเด็กเร่ร่อนเกือบทุกคนบนถนนสายนั้นก็คือเด็กกำพร้าขณะที่เด็กบางส่วนนะครับก็คือเป็นเด็กที่เกิดจากพ่อแม่เป็นคนเร่ร่อนนั่นเองก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพนะฮะด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าในประเทศนี้ประกอบไปด้วยประชากรถึง144ล้านคนนะครับแต่ว่า1ใน3คนของประชากรเนี่ยอยู่ในสภาวะขัดสนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ต้อง พึ่งพาตัวเองเรียกด้วยว่าครอบครัวของพวกเขานั้นก็ยากแค้นนะฮะจนแทบไม่มีอะไรจะกินเด็กบางคนก็ละเหเร่ร่อนเนี่ยนะครับบางครอบครัวก็แตกสลายกันไปโดยตามรายงานของนักสิทธิมนุษยชนของปากีสถานเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการท่านบอกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรเด็กนั้นต่างไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะในแคว้นปัญจาบเนี่ย แห่งเดียวนะฮะมีเด็กขาดสารอาหารเป็นจำนวนถึง 1,600,000 คนในปีนั้นโอ้โห และพวกเขาเองก็มีความบกพร่องทางร่างกายและก็จิตใจนะครับเป็นผลจากการขาดสารอาหารนั่นก็คืออาหารหลักอย่างธาตุเหล็ก นอกจากนี้นะครับเด็กกว่า3ล้านคนนะฮะยังถูกบีบบังคับนะครับให้ทำงานอย่างทารุณแล้วก็ใช้งานที่เสี่ยงอันตรายนะครับถึงแม้ว่าในตอนนั้นจะมีกฎหมายที่จำกัดการทำงานของเด็กอยู่แล้วก็ตาม นอกจากนี้ก็ยังมีเด็กกว่า 4,000 คนนะครับที่ต้องใช้ชีวิตที่สิ้นหวังในเรือนจำที่ล้นแล้วล้นอีกนะฮะจากการก่อกรรมทำเข็ญในการลักเล็กขโมยน้อย ที่สำคัญนะครับในเรือนจำนั้นก็ไม่มีการแบ่งอายุผู้ต้องขังนะครับแต่อย่างไรก็ดีเด็กเหล่านั้นก็ต้องเผชิญกับฆาตกรนะฮะนักค้าของเถื่อนผู้ก่อการร้ายข้ามชาติจึงไม่ต้องแปลกใจนะครับที่พวกผู้ใหญ่นั้นจะยินดีอย่างยิ่งที่พวกเด็กเหล่านี้นั้นหายไปจากสังคมปากีสถานซึ่งพวกเขานั้นไม่สนใจแม้แต่น้อยนะครับว่าเด็กนั้นจะหายตัวไปไหนหรือหายตัวไปได้อย่างไรหรือจะ ถูกฆาตกรรมต่อเนื่องโดยจาเว็ด อิคบาลหรือไม่อย่างไร
คุณผู้ชมครับอาจจะเรียกได้ว่าจาเวดนั้นเหมือนจะเป็นปีศาจร้ายนะฮะในคราบนักบุญนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับเด็กกว่า100คนเนี่ยที่หายไปจากสังคมเร่ร่อนในปากีสถานในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครสนใจเลยเหรอผู้คนสนใจหรือว่าตำรวจสนใจไม่มีใครเอะใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะจนแน่นอนนะครับมันกลายมาเป็นเครื่องมือที่ให้เป็นลู่ทางของช่องทางของฆาตกรใจร้ายรายนี้ในการพรากชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ไปกว่าถึง100ศพครับ
อีจาสนะครับเด็กชายเร่ร่อนหน้าตาสละสลวย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวรุ่งริ่งนะครับโดยมีคาร่าที่เป็นเครื่องประดับนะครับที่ทางด้านของน้องอีจาสเนี่ยหวงแหนนะครับสวมเอาไว้ที่ข้อเท้าติดมาด้วย ไม่มีใครในท้องถนนนะฮะรู้ว่าเขานั้นอายุเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคาดการณ์ว่าเขานั้นน่าจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นเพราะว่าอีจาสเนี่ยชอบตระเวนไปไหนมาไหนพร้อมกับริแอสซึ่งเป็นน้องชายของเขานั่นเอง โดยทั้งวันนะครับพี่น้องคู่นี้เนี่ยจะหอบหิ้วกล่องเล็กๆที่บรรจุน้ำหอมก็ตระเวนนะครับไปให้บริการนวดนะครับเพื่อแลกกับเงินไม่กี่รูปีให้กับใครก็ตามที่อยู่บริเวณตามท้องถนนเนี่ยนะครับมองดูเหมือนจะเป็นชีวิตที่ไร้ค่าสำหรับสายตาคนอื่นนะฮะแต่ถ้าวันไหนที่เขาหาเงินได้ถึง20รูปีเนี่ยซึ่งในตอนนั้นมีค่าเท่ากับเงินเพียง40เซนต์ของดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับสำหรับอีจาร์ดในตอนนั้นแล้วเนี่ยเงินเพียงเท่านี้ทำให้เขาเนี่ยยิ้มได้ตลอดทั้งสัปดาห์นะฮะเหมือนกับได้รับโชคกันเลยทีเดียวแต่ชีวิตเร่ร่อนของอีจาร์ดนะครับก็ต้องถึงคราวจบสิ้นเมื่อพบกับจาเว็ด อิคบาลนั่นเองครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปี 1999 จาเวดกับเพื่อนๆอีก2คนนะครับได้มีการเสนอเงินให้เขากว่า50รูปีเพื่อเป็นค่าตอบแทนในการนวดนะฮะเพื่อบรรเทาอัมพาตอัมพฤกษ์ของเขาโดยอีจาร์ดและก็น้องชายเนี่ยโอ้โหก็ถึงกับตาลุกวาวเนี่ยเพราะว่าจาเวดได้มีการเสนอเงินเนี่ยมากกว่าถึง3เท่าจากในการนวดปกตินะครับที่เขาจะได้รับต่อสัปดาห์ด้วยนะ อีจาร์ดและน้องชายกระโดดโลดดีใจนะฮะเหมือนลิงโลด กอดกันและดีใจโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรที่เขาจะได้เจอหลังจากนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเด็กสองคนเดินตามจาเวดแล้วก็เพื่อนๆของจาเวดเนี่ยไปตามถนนแคบๆลัดเลาะไปตามแม่น้ำราวีจนกระทั่งถึงบ้านเดี่ยวมืดๆทึมๆหลังเล็กๆมีลานหน้าบ้านอยู่ตรงหน้านะครับ และภายในบ้านนั้นแบ่งออกเป็นห้องนอนเล็กๆประมาณ3ห้องเพดานห้องก็ไม่ได้สูงมากนะครับจึงทำให้ห้องเนี่ย ร้อนแล้วก็อบอ้าวนะฮะ แต่ยังไงก็ดีนะครับด้านหน้าของบ้านเนี่ยก็ยังมีหน้าต่างที่ยังสามารถให้ลมเนี่ยระบายเข้ามาได้บ้างด้วยความที่บ้านหลังนี้มันทึบนะฮะก็ทำให้บ้านหลังนี้ดูเหมือนไม่เป็นบ้านคนที่อยู่อาศัยอีจาร์ดเองก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลนะครับจึงบอกน้องชายว่าเอ้ยให้กลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงนี้เอง หลังจากที่น้องชายทำตามคำสั่งเสียของพี่ชายนะครับน้องชายก็มองหันกลับไปเห็นพี่ชายเนี่ยอยู่บริเวณตรงหน้าบ้านนั่นแหละไม่ได้หายไปไหนยังจำได้นะครับว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยสวมเสื้อสีขาวเสื้อเชิ้ตที่ขาดรุ่งริ่งตัวนั้นซึ่งน้องชายของอีจาร์ดนะครับก็กลับไปรอที่บ้านแต่ปรากฏว่ารุ่งเช้านะฮะอีจาร์ดก็ยังไม่กลับมาที่บ้านน้องชายก็เลยไปแจ้งตำรวจครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกเข้ามา ตรวจสอบนะครับที่บ้านหลังดังกล่าว แต่ว่าแน่นอนนะครับจาเวดเองก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าอีจาร์ดเนี่ยกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วไปตั้งแต่เสร็จงานแล้วแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมก็รู้ใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอีจาร์ดนะครับก็ยังคงอยู่บ้านหลังนั้นแหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าไม่ใช่ฐานะมนุษย์นะฮะแต่กลายเป็นศพไปแล้วช่วงเวลา6เดือนให้หลังนะครับหลังจากเริ่มก่อคดีนะฮะจาเวดนะครับวัย37ปีก็ได้มีการล่อเด็กข้างถนนมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาโดยสัญญาว่าจะให้อาหารให้สถานที่หลับนอนให้แล้วก็เรียกได้ว่ามันคล้ายกับตัวละครในเรื่องของแม่มดบ้านขนมในเฮเซลกับเกรเทลยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับและนอกจากนั้นเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าเด็กๆเองก็ไม่ได้สงสัยในตัวของผู้ชายคนนี้เลยนะฮะแต่เมื่อเด็กเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของจาเวดแล้วนะครับจาเวดเองก็ทำให้เหยื่อเนี่ยอ่อนแรงและก็ไร้เรี่ยวแรงด้วยยาพิษจากนั้นก็ลงมือข่มขืนเหยื่อนะครับพอเหยื่อเนี่ยร้องครวญครางอย่างไร้สติบนพื้นจาเวดก็นำโซ่เหล็กมาพันรอบคอของเหยื่อและค่อยๆรัดคอเขาอย่างช้าๆจากนั้นก็สับร่างของเหยื่อนะครับออกเป็นชิ้นๆอย่างชำนาญการและค่อยๆโยนชิ้นส่วนของเหยื่อเนี่ย ลงไปในบ่อน้ำกรดนะครับที่เขาได้มีการเตรียมการเอาไว้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าหม้อน้ำกรดที่เขาได้มีการเตรียมการเอาไว้ในตอนนั้นเนี่ยมีค่าแค่เงินประมาณ120รูปีเท่านั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จาเวดนั้นจะนำชิ้นส่วนและน้ำกรดทั้งหมดเนี่ยทิ้งไว้ในท่อระบายน้ำซึ่งแน่นอนนะว่าหลังจากก่อคดีทั้งหมดนะครับแต่เริ่มต้นก็คืออีจาสนะฮะในปี 1998 เดือนพฤศจิกายนให้หลังอีก1ปีครับธันวาคมปี 1999 หลังจากก่อคดีถึง100ศพนะฮะอย่างลอยนวลนะครับโดยที่ชาวเมืองเนี่ยไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อยว่าเด็กเนี่ยได้หายตัวไปตำรวจเองก็ไม่ได้สนใจนะฮะกับเรื่องผิดปกติแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะอย่างที่บอกกันเพราะว่าเด็กเนี่ยก็เป็นเด็กเร่ร่อนซะส่วนใหญ่นะครับปรากฏว่าสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือว่าฆาตกรต่อเนื่องนะครับได้มีการเขียนจดหมายนิรนามสารภาพส่งไปยังตำรวจและหัวหน้าบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะฮะโดยเนื้อหาจดหมายเนี่ยที่เขาได้มีการสารภาพนะครับเขียนเอาไว้ว่าได้มีการฆ่าเด็กชายกว่า100ศพอายุระหว่าง6ถึง16ปีจดหมายเนี่ยได้อ้างอีกนะครับว่าเขาเนี่ยได้มีการรัดคอและหั่นศพและเหยื่อส่วนมากนะครับเป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กจรจัดที่อาศัยอยู่ในถนนละฮอและเขาเนี่ยยังค่อยๆรัดคอเหยื่ออย่างช้าๆจากนั้นก็สับร่างกายของเหยื่อออกเป็นชิ้นๆอย่างชำนาญแล้วก็โยนชิ้นส่วนเหยื่อนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยลงไปในหม้อน้ำกรดนะฮะในตอนแรกที่เขาทิ้งของเหลวในท่อระบายน้ำนะครับเพื่อนบ้านต่างก็บ่นนะว่าทำไมพักนี้เนี่ย ท่อระบายน้ำมันมีกลิ่นเหม็นเหลือเกินแต่แน่นอนนะครับว่าทุกคนก็ต่างไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยนะครับจนกระทั่งตัวของจาเวดนี่แหละที่สารภาพและยอมมอบตัวกับตำรวจนั่นเองครับมีประโยคนึงนะครับที่เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ในจดหมายนะฮะที่ตำรวจเองและก็สำนักพิมพ์เนี่ยต้องตื่นตะลึงนะครับนั่น ก็คือ เขาได้มีการดอกจันและติดแฮชแท็กเอาไว้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเขาต้องฆ่าให้ครบ100ศพ หลังจากนั้นเขาจึงจะมอบตัวนั่นเองครับ ผมได้ข่มขืนเด็กจำนวน100คนก่อนฆ่าพวกเขานี่คือคำสารภาพแรกนะครับรายละเอียดทั้งหมดของการฆาตกรรมอยู่ในไดอารี่และสมุดบันทึกอีก32หน้าซึ่งวางไว้ในห้องที่บ้านนะครับแล้วก็ถูกส่งไปให้ทางการแล้วเหมือนกันโอ้โหเก็บทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปภาพและไดอารี่เก็บเอาไว้นะครับและคำสารภาพของจาเวดนั้นเขาบอกว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจไม่สนใจจดหมายของจาเวดเลยนะฮะแต่ต่อมาจาเวดเองเนี่ยก็เดินเข้าไปสำนักงานสื่อหนังสือพิมพ์รายวันนะครับและสารภาพทั้งหมดว่าผมเองนี่แหละคือจาเว็ด อิคบาลนักฆ่าเด็ก100ศพและบอกกับสำนักข่าวสำนักพิมพ์ต่างๆนั่นแหละจนทำให้ทั้งสื่อเนี่ยต่างสนอกสนใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเกิดอะไรขึ้นแบบนี้และพร้อมกับการตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและแน่นอนนะครับว่าหลังจากสำนักพิมพ์ทำเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โตแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบเรื่องนะครับผู้สื่อข่าวและตำรวจก็ได้มาที่บ้านของจาเวดซึ่งพวกเขานั้นก็ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเพราะว่ามีหยดเลือดเนี่ยสาดกระเซ็นอยู่บนพื้นและบนฝาผนังบางรอยเนี่ยก็เป็นรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดรวมไปถึงรอยโซ่แล้วก็อัลบั้มรูปนะครับที่เปรียบเสมือนแกลเลอรี่ของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเด็กบางคนเนี่ยอายุเพียงแค่9ขวบเท่านั้นในมุมหนึ่งของห้องนะครับก็ยังมีถุงพลาสติกถึง5ถุงที่บรรจุรองเท้าถึง85คู่และยังมีเสื้อผ้านะครับของเด็กอีกเป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ายังพบเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ขาดรุ่งริ่งของเหยื่อรายแรกๆของจาเวดอีกด้วยนั่นก็คือน้องอีจาสนั่นเองนะครับที่จาเวดเนี่ยได้มีการนำเอาฉลากนะฮะของแต่ละเสื้อผ้านะครับแต่ละรายการเนี่ยมาติดอย่างเรียบร้อย เราก็เขียนแผ่นพับด้วยลายมือของตัวเองราวกับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นของสะสมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแต่ที่น่าขนลุกกว่าก็คือกลางบ้านเนี่ยมีถังน้ำกรดถึง2ถังที่ข้างในเนี่ยมีซากศพที่ยังไม่ได้ละลายอยู่ด้วยและภายในซากก็ยังมีศพของเด็กนะฮะซึ่งต่อมาก็พบว่าเป็นของอีจาสแล้วก็เด็กชายที่ไม่ทราบชื่อคนหนึ่งมีกระดาษแข็งเขียนด้วยลายมือของจาเวดว่าชิ้นส่วนที่อยู่บ้านนี้มีเจตนาที่จะไม่ทำลายเพื่อที่ทางการนั้นจะได้ค้นพบนะครับที่น่าขนลุกกว่าก็คือว่าจาเวดเนี่ยได้มีการทำจดบันทึกนะฮะการก่อคดีของเขาไว้ในสมุดบันทึกทั้งหมดทั้งมวลเลยได้เขียนรายละเอียดการฆาตกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อของเหยื่อทุกเพศทุกวัยแล้วก็ในวันที่เสียชีวิตวันไหนและนอกจากนี้นะครับยังบันทึกค่าใช้จ่ายในการจัดการศพของเด็กแต่ละรายโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณเพียงแค่ 120 รูปีต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับหรือประมาณ 2.40 ดอลลาร์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ถึง100 บาทเท่านั้นนะครับในการจ่ายค่าน้ำกรดเพื่อทำลายหลักฐานเด็กแต่ละ1คนโอ้โหเงิน100 บาทมันสามารถทำให้หลักฐานเนี่ยมันถูกลบล้างออกไปได้ง่ายดายขนาดนี้เลยทีเดียวหรอและคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าเงิน100 บาทของคุณเนี่ยมันสำคัญมากน้อยเพียงใดสำคัญมากกว่าเด็กเร่ร่อน1คน บนท้องถนนหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของจาเว็ด อิคบาลนะฮะนักฆ่าที่เรียกว่าเป็นนักฆ่าเด็ก100ศพนะครับฆาตกรเลื่องชื่อที่ทำให้คนในปากีสถานนั้นต่างอับอายนะฮะแล้วก็ขายขี้หน้าในช่วงปี 1999 ในการที่ไม่แยแสต่อเด็กนะฮะเร่ร่อนกว่าถึง100 ชีวิตที่จาเวดให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ด้วยในคำสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิตนะครับว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าคน100ศพตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วท้ายที่สุดนี้แล้วต่อให้ชีวิตเขานั้นจะเป็นไปอย่างไรเขาก็มีความสุขกับการได้ฆ่าเด็กเหล่านี้แล้วนั่นเองครับโอ้โหมันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าชีวิตเด็กๆที่เป็นชีวิตเด็กเร่ร่อนเนี่ย มันไร้ค่าได้ขนาดนั้นเลยทีเดียวหรอคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะก็มีการตั้งคำถามมาเหมือนกันว่านักสิทธิมนุษยชนของประเทศปากีสถานนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงไม่มาดูแลหรือว่าเข้ามาควบคุมชีวิตของเด็กๆเร่ร่อนเหล่านี้นะครับท้ายที่สุดแล้วก็ถือว่าคนในเมืองไทยก็อาจจะยังโชคดีกว่านะฮะที่เรายังคงมีการให้การใส่ใจและดูแลต่างๆนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับคนใกล้ตัวสำคัญที่สุดนะฮะยังไงก็ดูแลเขาก่อนที่จะสายเกินไปด้วยแล้วกันนะครับกลับมาเจอกับรายการไขปมผ่านเลนส์ได้ใหม่นะฮะในวันเสาร์หน้าครับในช่วงวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Police TV ครับฝากกดติดตามนะฮะผ่านทาง YouTube Channel ด้วยถ้าชอบเรื่องไหนนะฮะเข้าไปกดแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงติดตามย้อนหลังรายการเก่าๆในช่อง Channel ของ YouTube Channel นะครับ Police TV ค้นหาคำว่าไขปมผ่านเลนส์ได้เลยนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ